เรามาเรียนเนื้อหาบทที่ 2 กันเลยนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บทที่ 2 เรื่อง ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องแรกก็คือ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็น สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์นะคะ เกณฑ์การแบ่งก็คือยึดตามการพบตัวอักษร ซึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์จะยังไม่มีตัวอักษรใช้บันทึกเรื่องราวนะคะ เขาก็จะวาดภาพตามผนังถ้ำต่างๆ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์หมายถึงเป็นสมัยที่เริ่มมีตัวอักษรใช้แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละดินแดนนะคะก็จะเข้าสู่ประวัติศาสตร์ไม่พร้อมกัน เพราะมนุษย์ในดินแดนแต่ละแห่งมีตัวหนังสือใช้ไม่พร้อมกันนั่นเองค่ะ เรามาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์กันก่อนนะคะ ซึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสมัยหินกับสมัยโลหะ ซึ่งเกณฑ์การแบ่งสมัยขึ้นอยู่กับหลักฐานเครื่องมือเครื่องใช้ที่ค้นพบนะคะ ยุคแรกก็คือ ยุคหิน เป็นยุคที่มนุษย์ใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้ แบ่งออกเป็น 2 ยุคนะคะ ก็คือ 1 ยุคหินเก่า และ 2 ยุคหินใหม่ เรามาดูยุคหินเก่ากันก่อนนะคะ ยุคหินเก่ามนุษย์จะมีความเป็นอยู่แบบเร่ร่อน อาศัยอยู่ตามบริเวณถ้ำและเพิงผา เก็บของป่าและออกล่าสัตว์เป็นอาหาร เครื่องมือเครื่องใช้จะทำจากหินกระเทาะนะคะ ที่มีลักษณะหยาบๆ ใช้ทุบตัดหรือว่าสับ ส่วนสมัยหินใหม่ มนุษย์เริ่มตั้งหลักแหล่งอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ มีผู้ปกครอง เริ่มทำการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ เครื่องมือเครื่องใช้จะมีการขัดให้คม มีผิวเรียบ ซึ่งยุคนี้จะมีการปั้นภาชนะดินเผาที่มีการตกแต่งให้สวยงามไว้ใช้ด้วยนะคะ อันนี้คือภาพเครื่องมือในยุคหินเก่านะคะ ซึ่งก็เป็นหินกระเทาะที่มีลักษณะหยาบๆ เอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็เป็นอาวุธนะคะ ส่วนภาพนี้ก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ในยุคหินใหม่ ซึ่งเราจะเรียกว่าหินขัด ซึ่งมีลักษณะขัดให้คมมีผิวเรียบ ยุคที่ 2 ของสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือ ยุคโลหะ เป็นยุคที่มนุษย์ใช้โลหะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ แบ่งออกเป็น 2 ยุคเหมือนกันก็คือ ยุคสำริดกับยุคเหล็ก เรามาดูยุคสำริดกันก่อนนะคะ ยุคสำริดมนุษย์ใช้สำริดเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็อาวุธ สำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับโลหะอื่นๆ เช่น ตะกั่วหรือว่าดีบุก ซึ่งสำริดนี้นะคะ มีความแข็งแรงกว่าไม้หรือว่าหิน ทำให้การทำการเกษตรหรือว่าการล่าสัตว์มีความรวดเร็วมากขึ้น ในยุคนี้มีการพัฒนาเทคนิคการทอผ้าและการทำเครื่องปั้นดินเผา เป็นสังคมเกษตรกรรม ชุมชนเริ่มขยายใหญ่ขึ้นค่ะ ส่วนยุคเหล็กนะคะ มนุษย์มีความก้าวหน้าในการถลุงแล้วก็หลอมเหล็กเป็นอาวุธ มีการนำเหล็กมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องมือเหล็กนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนทานกว่าสำริด เป็นสังคมเกษตรกรรมขนาดใหญ่ และกลายเป็นสังคมเมือง ซึ่งในยุคโลหะนี้นะคะ จะอยู่รวมกันเป็นชุมชน ทำการล่าสัตว์ และการเพาะปลูก เริ่มจะมีพิธีกรรมนะคะ เช่นพิธีกรรมฝังศพ และมีการแลกเปลี่ยนค้าขายกับชุมชนภายนอก มีการนำสินค้าทางการเกษตรไปแลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่นที่ไม่มีนะคะ แล้วก็จะแลกเปลี่ยนกัน ภาพนี้คือเป็นภาพเครื่องมือในยุคสำริดนะคะ ซึ่งสำริดเครื่องมือสำริดเป็นส่วนผสมของดีบุกกับทองแดงนั่นเองค่ะ ภาพนี้ก็คือเครื่องมือเครื่องใช้เหล็กในยุคเหล็กนะคะ ซึ่งจะมีความแข็งแรงกว่าสำริดค่ะ เรามาเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์กันเลยนะคะ สมัยประวัติศาสตร์ก็คือสมัยที่มีตัวอักษรใช้แล้ว แต่ละดินแดนก็จะเริ่มสมัยไม่เท่ากัน ตัวอักษรแรกก็คืออักษรคูนิฟอร์ม เป็นอักษรที่เก่าแก่ที่สุดของชาวซูเมเรียน มีอายุกว่า 4,000 ปีก่อนคริสตศักราช ส่วนของไทยเราก็คือศิลาจารึกเขาน้อย เก่าแก่ที่สุดพบที่จังหวัดสระแก้ว ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ก็คือพ.ศ. 1180 นั่นเองค่ะ เรามาดูการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยกันเลยนะคะ สมัยแรกก็คือสมัยก่อนสุโขทัย ก่อนพุทธศักราช 1792 เริ่มต้นเมื่อมีการพบหลักฐานการใช้ตัวอักษรในดินแดนไทย หมายก็คือกลุ่มคนที่ตั้งถิ่นฐานเป็นบ้านเมืองแคว้นในแผ่นดินไทย เช่น อาณาจักรทวารวดี หริภุญชัย และก็ศรีวิชัยค่ะ ต่อมาคือสมัยสุโขทัย หมายถึงช่วงเวลาพุทธศักราช 1792 ถึง 2006 เริ่มจากปีที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์และสถาปนาสุโขทัยเป็นเมืองหลวง จนกระทั่งสุโขทัยถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยานั่นเองค่ะ สมัยต่อมาคือสมัยอยุธยา อยู่ในช่วงระหว่างพุทธศักราช 1893 ถึง 2310 เริ่มจากปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวง จนกระทั่งถึงปีที่กรุงศรีอยุธยาแตกค่ะ สมัยต่อมาคือสมัยธนบุรี มีช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช 2310 ถึง 2325 เริ่มจากปีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคือสมัยรัตนโกสินทร์ หมายถึงช่วงเวลาพุทธศักราช 2325 ถึงปัจจุบันเรานั่นเองนะคะ เริ่มจากปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงนั่นเองค่ะ การแบ่งสมัยของรัตนโกสินทร์นะคะ ก็คือสมัยรัตนโกสินทร์จะมีการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองและการปกครองที่เห็นได้ชัดเจน จึงมีการแบ่งสมัยนี้ให้แยกย่อยลงไปอีกนะคะ เป็น 3 สมัย คือ สมัยแรก สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น คือช่วงพุทธศักราช 2325 ถึง 2394 อยู่ในช่วงเวลาของรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของการฟื้นฟูอาณาจักรให้ในด้านการป้องกันบ้านเมือง เศรษฐกิจ ศิลปวัฒนธรรม และก็พระพุทธศาสนาค่ะ สมัยที่ 2 ก็คือ สมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงและปฏิรูปประเทศ อยู่ในช่วงพุทธศักราช 2394 ถึง 2475 อยู่ในช่วงเวลาของรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 6 นะคะ เป็นช่วงที่มีการติดต่อกับต่างชาติ มีการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยแบบชาติตะวันตก จนถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาเป็นระบอบประชาธิปไตย และสมัยสุดท้ายคือสมัยประชาธิปไตย อยู่ในช่วงพุทธศักราช 2475 ถึงปัจจุบัน ก็คืออยู่ในรัชกาลที่ 7 ถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งเปลี่ยนการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ